เรามาคุยกันต่อกับ เอ็ม ที ไฟว์ คุณจิระเดชทางด้าน ซี อี โอ Top Trader นั่นเองนะคะว่าใน เอ่อ เครื่องไม้เครื่องมือของ เอ็ม ที ไฟว์ เองตอนนี้จับทิศจับทางในเรื่องราวของต่างชาติ เอ่อ ว่าจะซื้อหรือว่าสถาบันชนะเลิศหรือว่ารายย่อยอย่างไรยังขายกันอยู่ไหมนะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณจิระเดชหรือว่า เอ่อ คุณเอกจาก เอ็ม ที ไฟว์ กันนะคะ สวัสดีค่ะพี่เอกค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับผมสวัสดีทุกท่านครับผม
ค่ะ พี่ปิงบอกว่า แอล ที เอฟ จะทำให้ตลาดหุ้นไทยขึ้น ก็เลยซื้อ เซ็ตห้าสิบ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของหุ้นด้วยนะฮะ อ่ะ
ครับ
ทั้ง Advance ทั้งอะไรนะ เอ โอ ที อะไรเงี้ย เป็นต้น มาจับ
อ่า
ที่จับทางหน่อยว่าเป็นอย่างไรคะ มีคนเชื่อว่า แอล ที เอฟ จะดันตลาด หรือยังใครเชื่อบ้าง สถาบันรายย่อยหรือต่างชาติ เชิญค่ะ
โอเคเอ่อคือคือณตอนนี้ครับพี่ม่อนเท่าที่ผมดู
ค่ะ
indicator ตอนนี้คนที่คุมคุมเกมตอนนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นอ่าตัวกองทุน
ตาม
คุมเกมอยู่
สถาบันอยู่แล้ว จะออกกองทุนไหม
ใช่ใน คือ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 ในระลอกนี้เนี่ยเป็นกองคือตั้งแต่ตั้งแต่เขาอ่าดันราคาขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงพันสามร้อยสามสิบนะครับก็จะเห็นว่ากองก็เป็นคนเก็บของเนี่ยมาตลอดเพราะนั้นถ้ากองไม่ขายเนี่ยก็คงไม่ไม่น่าจะลงแรงได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบนหน้าจอเลยครับพี่มอนพี่มอนลองดูไปกับผมเลยผมซูมอินให้ดูเนี่ยเลย
ขยาย ขยายไอ้เส้น เออ พี่บอกมาขยายเส้น
เนี่ยบนเนี่ยบนหน้าจอเลยครับก็คือว่าเนี่ยตั้งแต่
สีเขียวคือใคร สีแดงคือใคร
สีเขียว สีเขียวนี่คือกอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สีสีแดงสีแดงคือฝรั่ง
โอ้ ฝรั่งยังขายงัดกันอยู่
อ่าสีเหลืองก็คือย่อยนั่นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนที่ดันขึ้นมาก็เป็นกองก็เติมเงินมาแล้ว แปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านกองนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยต้องลุ้นให้ย่อยขายต่อคือถ้าย่อยซื้อต่อเนี่ยเดี๋ยวก็จะย่อลงได้ <laughs> เพราะฉะนั้นจุดจุดที่เราต้องมารับมาระวังสำหรับดัชนีเซ็ตบนหน้าจอคือพยายามภาวนาอย่าให้หลุดหนึ่งสามหกศูนย์อันนี้คือในสายตาผมนะอ่าเพราะเผอิญหนึ่งสามหกศูนย์เนี่ยบนหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นเส้นเรียกว่าด้านขวามือเนี่ยที่เป็น volume profile เนี่ยเขาก็เรียกว่า point of control พี โอ ซี ก็คือมีจุดที่คนหนาแน่นอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือราคาหลุดหนึ่งสามหกศูนย์แล้วก็กองเริ่มขายแล้วย่อยเริ่มซื้อหนักอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้ก็คือ
แต่ถ้าพี่ พี่ดูไม่ออก
ครับ
พี่ก็ดูตัวเลขเอาใช่ไหมว่า ถ้าหลุดหนึ่งสามหกศูนย์พวกพี่ก็ต้อง อ่า อยู่เฉยๆ หรือว่าอย่างไร หรือว่าขายทิ้งตามเขา
ถ้าหลุดถ้าหลุดถ้าหลุดหนึ่งสามหกศูนย์คิดว่าโอ้ต้องต้องอันนี้อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเลยครับ
ครับ
ครับ จริงๆแล้วจริงๆแล้วถ้า
จะเกิดอะไรขึ้นน่ะ จะเกิดจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็ก็กลัวว่ามันจะซึมกลัวว่ามันจะซึมเร็วถ้าถ้าหลุดลงมาครับ
อ๋อ
อืม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอนตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมันน่าจะเป็นสไตล์ย่อ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาแนวรับสำคัญกันว่าถ้าสมมติหลุดหนึ่งสามหกศูนย์เนี่ยมันอาจจะ ไหลลงมาหา แถวแถวโซน หนึ่งสามสี่ห้าทำนองเนี้ย ลงมาอีกสิบกว่าจุดสิบห้าจุดได้ง่ายๆจังหวะนั้นก็อาจจะเป็นจังหวะที่มาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะ
ครับอ่ะ จ้ะ
มีหุ้นตัวไหนที่ ดูน่าสนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
จริงแล้วตอนจริงแล้วตอนนี้ก็ก็ต้องทยอยทยอยทำการบ้านหาหุ้นได้แล้วนะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นเองในส่วนของ เอส ห้าสิบ Series M เป็นเส้นสีเขียวหรือสีแดงสั่งซื้อหรือสั่งขายอยู่คะ
โอเคตอนนี้ตอนนี้นะครับ เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสี่ เนี่ยบนหน้าจอผมเนี่ยเป็น time frame สามสิบนาที ตอนนี้เนี่ย ยังมีสัญญาณ สัญญาณยังเขียวอยู่นะ คือมันมีสัญญาณแดงเนี่ยมีสัญญาณ short มาตั้งแต่แถวแถวแปดสี่เจ็ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม zoom in ให้ดูนะ เขาเขามีสัญญาณสัญญาณสัญญาณ short มาตั้งแต่แปดสี่เจ็ด แล้วเพิ่งจะมีสัญญาณเขียวมาเนี่ยอยู่ในช่วงแถวแถวราคาเนี่ยแปดสาม แปดสามแปด แปดสามเก้าตรงนี้นะตอนนี้ยังเขียวอยู่ เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสี่ นะฮะมีแนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่ที่ แปดสี่สี่ นะครับแนวต้านสำคัญอยู่แปดสี่สี่ แล้วมีแนวรับสำคัญนะครับ ที่ ไม่อยากให้หลุดเลย หลุดแล้วไม่สบายใจเลยก็คือแปดสามสี่ จนถึงแปดสามสอง แปดสามสี่ แปดสามสองเนี่ยในในข้อมูลของ volume profile ในข้อมูลของ วี แวป Dynamic เนี่ยเป็นโซนที่เชื่อว่าควรเป็นรับสำคัญให้ได้ แต่ถ้าหลุดลงมานี่
อ่า อืม
ค่อนข้างเหนื่อยเพราะฉะนั้นจับตาดูแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
มันจะกิ๊บเก๋ไว้เลยกูดมากถ้าวันนี้เนี่ย ดัชนีเนี่ย ยังไม่ต้องคิดไกล อย่างน้อยๆเนี่ยให้ขึ้นไปยืนแปด แปดสี่หนึ่งให้ได้ก่อน ตอนนี้
ค่ะ
<laughs> อยากอยากให้ขึ้นไปยืนแปดสี่หนึ่งให้ได้ก่อน
โอเค ค่ะ
เอาแค่สองสามจุดตรงนี้ขึ้นไปยืนให้ได้ก่อน
อ่ะ ไปดู ค่ะไปดูหุ้นซิ่งวอลุ่มวิ่งเช้านี้กันเลย
มาดูกันเลยครับ หุ้นหุ้นซิ่งวอลุ่มวิ่งเช้านี้เนี่ย บนหน้าจอที่เห็นนะครับก็จะมี ที เค เอ็น นะครับเรียกว่าตัวจี๊ดเลย zoom in ให้พี่ม่อนดูชัดๆครับ ที เค เอ็น วันนี้นี่เงินไหลเข้ายี่สิบสี่ล้าน แล้วบวกมาแล้ว สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เปอร์เซ็นต์ volume compare เนี่ยไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก เก้าร้อย
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็คือว่าปกติเฉลี่ย ห้า วันเนี่ยเทรดกันอยู่ สี่ ล้านหุ้น เช้านี้ผ่านมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยซัดไป
<laughs>
สี่สิบ ล้านหุ้น เรียกว่าองค์ลงอ่ะ ที เค เอ็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ อาเซียนที่
ระวัง องค์ออกด้วยนะระวังองค์ออกลงเสร็จแล้วออกออกให้ทันอ่ะ
อาเซียนอาเซียน
เชิญค่ะ
อาเซียนยกมือขอไปต่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จริงแล้วอาเซียนเราเคย เคยคุยกันไว้นะครับอาเซียนเคยคุยกันไว้
อืม
เคยสแกนไว้ ซี พี เอฟ อาเซียนอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็
แล้วตกลงตัวไหนอ่ะสนใจไหมขึ้นรถตัวไหนกันหรือว่าคว่ำ
โอ้โห คือ คือ คือตอนนี้เนี่ย ตอนนี้นะ ผมว่านะ
พี่ว่าพี่ว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อนเอาข้างล่างก่อนเอาเอาไอ้หุ้นข้างล่างไหม
ข้างล่างเหรออาร์ ซีแอลไม่ได้ปลอดภัยนะ
ไอ้ข้างบนเปอร์เซ็นเทจ
อาร์ซีแอล ที่ขึ้นมา
เอาเหรอ
ขึ้นมาเยอะมากแล้ว
เรือเรือคว่ำ
อาร์ ซี แอล ก็ขึ้นมาเยอะมากแล้วเหมือนกัน
เอา
คือทุกตัวเนี่ย พร้อมจะ bullish กันไปหมดแล้วนะ
เอาแจ๊สเอา เอาแจ๊สเอาแจ๊สเอารถแจ๊สเอารถแจ๊สไม่ขึ้นเรือแล้ว
แจ๊ดเลยนะ บวกไม่เยอะ
ไม่ขึ้นเรือแล้วเอาเอาเอารถแจ๊สเอาเอารถเบาๆก่อนอุ้ยขำจริงเลย
คือ คือ คือแจ๊ดเนี่ยพี่ม่อน ตอนเนี้ยเขาอะวันเนี้ยเขามีแกปเขาปิดแกปมาแล้วเขาก็เป็น
ฮะ ปิดแก็บปะ
hammer น้อยๆ
โอ
อ่า เป็น hammer หางยาวเลย
้ยยั่วยวนยั่วยวน
ยั่วยวนมาว่าแบบ
ยั่วยวนเด็กเทคนิค
เออยั่วยวนมาพัก พักไม่พักนะ พักไม่พักนะ อะไรอย่างนี้
เด็กเด็กเด็กเทคนิคจ้องจ้องจ้องงัดงัดงัด
<laughs> เออ เออ จับตาดูแล้วกันครับว่ามันจะงัดได้ไหมเนาะ แต่ว่าเท่าที่ผมวัดดูนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องดูกันหน่อยว่าเขาเนี่ย volume profile เขาออกกันอยู่ที่แถวๆไหนบ้าง ก็ลุ้นแล้วกันนะว่าหลังจากปิดแก๊ปแล้วเนี่ย ต้นทุนเฉลี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า บาท ในการดันระลอกเนี้ยขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็อย่าให้หลุด สองจุดเก้า บาทแล้วกัน ถ้าหลุด สองจุดเก้า บาท กลัวจะไปเจอกันใหม่ที่ สองจุดหกหก เลยนะครับ ประมาณนี้เลย
อืม
สำหรับแจ๊สนะ เป็น hammer หางยาววันนี้ volume ค่อยๆขยับมา แต่ไม่รู้ว่ามันจะปิด gap แล้วมันจะยืนได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าหลุด สองจุดเก้า บาทระมัดระวังนะครับ
ค่ะอ่า
สำหรับแจ๊สนะครับ
ขึ้นแจ๊สแจ๊สจะลดความหรือว่าขึ้นเรือเรือขึ้นไม่ทันแล้วมันวิ่งชิวชิวส่วนเถ้าแก่น้อยนี่ก็ระเบิดไปเกือบระเบิดระเบ้อโอ้เหนื่อยแทน
ระเบิดไปเลยฮะ ถ้าแก่น้อยก็ไปนู่นเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าอะไรเลย จริงๆแล้ว
สาหร่ายจะไหม้ไหมเนี่ย
จริงๆแล้วเรือเนี่ย อาร์ ซี แอล อะไรเนี่ย จริงๆแล้วที่เราไลฟ์เมื่อวันพุธเนี่ย พี่ม่อน
ค่ะค่ะ
อาร์ ซี แอล ก็ติดมาด้วย มี ที ที เอ มีพี เอสแอล
อืม
ที่ในรายการช้าๆเลยนะครับ
ค่ะ
มีชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ อาเซียนนี้มัน วิ่งไปกระจุยไปแล้วอะอาเซียน
วิ่งไปแล้วพี่เห็นแล้วเออพี่เห็นแล้วสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้ยทำไมเขาเล่นแรงกันเนี่ย
จริงๆแล้วจริงแล้วอาเซียน
อืม
อาเซียนนี้ใช้สูตรสแกนหุ้น wave สองเนี่ย เจอมาตั้งแต่ฐานล่างตั้งแต่เจ็ดบาทเลย
อืม อืม
หุ้น wave สอง
หาหาหาหุ้นเว็บสองให้หน่อยสิมีตัวไหนไหมอ่าหามาให้หน่อยนะคะ
ตอนนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นไปหมดแล้วดิ <laughs> หนึ่งเดี๋ยวผมไปดูให้แป๊บนึงนะ
ค่ะค่ะ <laughs>
<laughs> ยังเหลืออะไรอยู่บ้าง
ค่ะ เออมีขึ้นกันเต็มไปหมดอืม
เออ เหลือตัวนี้นะเท่าที่เห็นดูนะแป๊บหนึ่งนะฮะ C-Man ไอ ที อ่ะแป๊บหนึ่งผมดูหน่อยสิว่ามันทรงมันได้อยู่ไหมเดี๋ยวขอเปิดกราฟหน่อย
คืออะไรอ่ะ
วันนี้วันนี้คอมผมมันวันนี้คอมผมมันจะอืดๆนิดหนึ่งพี่มอส
หุ้นเหรอฮะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมไปดูนะอ่ามี C-Man นะดูดิว่าทรงได้ไหมโอ้โหมันมันวิ่งขึ้นไปแล้ว
อืม
หุ้นหุ้น C-Man เป็นหุ้นจิ๋วพอดีเห็น volume มันเข้า volume มันเข้ามาได้สองวันแล้วนะครับเป็นหุ้นหุ้นหุ้นตัวเล็กอะครับพี่ม่อนสภาพคล่องอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันพุ่งไปแล้ว
อ่า ค่ะค่ะอืม
เนาะ มีซีแมนตัวหนึ่งที่ผมผมว่าอย่าพึ่งเลยซีแมนเพราะว่ามันมันพุ่งกระฉูดมาทีหนึ่งแล้ว
ค่ะค่ะ
เอ่อผมคิดผมคิดว่าคือตอนเนี้ยหุ้นสไตล์แนวย่อลงมา wave สองเนี่ยผมว่ามันมันไม่ค่อยเหลือแล้วณวินาทีนี้นะเอาถ้าเป็นสูตรสแกนท่านออกอะไรนะผมว่าอาจจะต้องอาจจะต้องรอดัชนีอ่ะย่อรอบนี้มาก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะได้เลย
<laughs> รอรอบนี้มาก่อนแล้วค่อยมากวาดหานะครับแล้วค่อยมากวาดหาว่าเออมีตัวไหนเข้าเขาบ้างครับ
ค่ะอ่ะก็ประมาณนี้นะมี
ครับผม
เดี๋ยวพี่พี่ลืมดูคำถามนักลงทุนเลยนะฮะเรามัวแต่คุยกันสองคนนะฮะนักลงทุนมีคำถามอื่นๆไหมเอ่ยอ๋อ
มีไหมฮะ
ตลาดตลาดมีแต่กองทุนปั่นเออน่าเบื่อตลาดหุ้นไทยดีเดอะช็อตพี่ม่อนสีเหลืองนี้ยับเลยคือสีเหลือง พี เค เอ็น เล่นได้ตัวเดียวบำรุงราษฎร์ตามหลังโอ้เอเชียนค่ะตามที่เท่าไหร่คะถือต่ออันนี้น่าจะได้น่าจะมีของนะฮะเอเชียนมีของอยู่อะฮะอ่าเอเชียนมีของอยู่
อ๋อโอเคมีของอยู่เหรอครับจริงแล้วจริงแล้วถ้าถ้ามีของอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูหน่อยซิว่าเฮ้ยไอตอนดันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันมันเป็นยังไงนะอันแรกเลยเนี่ยจุดที่จุดที่มันมี gap อยู่สอง gap ที่ชัดๆเลยนะมี gap up ตรงนี้หนึ่งอัน
อ่า
เป็นเหมือน break away gap นะครับ เพราะว่าถามว่า break away อะไร break away แนวต้านตรงนี้นะ แนวต้าน
ค่ะ
แนวต้านตรงนี้มาปั๊บมันก็มี break away gap ขึ้นมา และนี่ก็เป็น running ขึ้นไปแล้ว gap running ขึ้นไป เอาเป็นว่าความผันผวนสูง เพราะว่ามันวิ่งขึ้นมาเนี่ยเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง เดี๋ยวผมวัดให้ดูจากฐานล่างตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ขึ้นมา สามสิบ ตอนนี้วิ่งขึ้นมา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้น volatile สูงหน่อย เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกัน ถ้าสมมติขี้กลัวหน่อยเนี่ย หรือว่าเพิ่งเข้าเพิ่งเริ่มเนี่ย พยายามอย่าให้หลุด เก้าจุดหนึ่ง บาท เก้าจุดหนึ่ง บาท เราเห็น volume profile มีคนเก็บของอยู่มัน สามจุดห้า ล้านหุ้น นะครับ เก้าจุดหนึ่ง บาทเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญอันแรกเลย นะครับ ถ้าหลุด เก้าจุดหนึ่ง บาทเนี่ยกลัวจะซึมมาปิด gap กลัวจะซึมมาปิด gap วันนี้เนาะที่กระโดดเปิดขึ้นไป นะครับ
ค่ะ
จุดที่ไม่อยากให้หลุดเลย ด้วยประการทั้งปวงเนี่ยคือ แปดจุดสองห้า แปดจุดสองห้า เนี่ยเป็นจุดที่คนเนี่ย ในการลากรอบรอบนี้เนี่ยคนเก็บคนเนี่ยติดกันเยอะที่สุดเลย ห้าจุดสอง ล้านหุ้นเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
จับตาดูแล้วกันนะครับว่าจุดไหนราคาไม่หลุดนะ ให้มองว่าเป็น trailing stop ไปแล้วกันนะครับ feeling ประมาณนี้สำหรับอาเซียน หุ้นที่เป็น wave สอง แล้วก็วิ่งขึ้นไป wave สามได้แบบสวยๆเลย นะครับ จริงๆแล้วจริงแล้ว ซี พี เอฟ เนี่ยก็ก็ก็มีอาการคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้ร้อนแรงขนาดนี้ นะเป็น wave สองนะเดี๋ยวผมซูมเอาให้ดูนี่ เป็น wave ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็ขึ้นสามก็อาจจะเกิดอาจจะไม่รู้จะไปได้ไกลแค่ไหนอาจจะเริ่มเกิด wave ส่ง wave สี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็จับตาดูแนวที่ให้ไว้แล้วกันครับ
ค่ะอ่า
สำหรับอาเซียนครับผม
ค่ะ แล้วไอ้ตัวอ๋อหมดแล้วแล้วอีกตัวหนึ่ง
โอเค
S A F E อะฮะ S A F E ที่จำได้ที่
เซฟนะครับ อ่า
อืม
เซฟนี่ตอนนี้บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อกี้กับพริบอยู่ ตอนเข้ารายการยัง
ค่ะค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าตอนนี้ เริ่ม เรียกว่าเรียกแขกแล้ว
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแล้วนะครับเงินไหลเข้า หกจุดหกห้า
อืม
ล้านบาทนะครับ volume ตอนนี้ ผ่านมาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง volume เกือบจะเท่า volume trade เมื่อวานทั้งวันไปแล้ว นะครับสำหรับเซฟนะฮะขอเปิดดูกราฟเซฟเขาหน่อยละกัน
อืม
ว่าทรงกราฟเป็นยังไงนะก็
ค่ะ
ค่อยๆเคาะขวากันมาต่อเนื่องเลยสำหรับเซฟเท่าที่ผมเห็น ข้อมูลราคาณตอนนี้นะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่า
ค่ะ ติด ติดชาร์ตซิ่งวอลลุ่มวิ่งนะอืม
ใช่ครับจริงแล้วมีหลายตัวที่ติดนะ เอ็กซ์ พี จี นี่ เพิ่งเข้ามาเข้ามาในผังเลย
อืม ที่เข้าเมื่อกี้ เข้าเข้าเนี่ย
เอ็กซ์พีจี ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนตอนนี้เขา ตอนนี้มันเริ่มแบบว่า เวียงแหกลับมาหาตัวเล็กๆเงี้ยตัวใหญ่ๆก็พักบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะใช่ใช่
เดี๋ยวผม พาไปดูเซฟหน่อยสิแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ วันนี้วันนี้เน็ตผมไม่ค่อยดีนะฮะอาจจะกระตุกกระตุกหน่อย
<laughs> ค่ะ
<laughs> โอเค ไปดูหน่อยสิปึ๊บค่อยๆเปิดกราฟไป
เออ
โอเค
อืม
ภาพภาพยังชัดเจนอยู่ไหมพี่มันได้ยินชัดอยู่ไหม
ได้ได้ยินชัดอยู่ค่ะ
โอเค เซฟบนหน้าจอเลยนะครับตอนนี้เขา พยายามจะ higher high ขึ้นมา ตัวหุ้นเซฟนะครับพยายามจะ higher high ขึ้นมาณวินาทีนี้เลย ก็ เอ่อคิดว่า อันแรกเลยเนี่ย ทรงสไตล์แบบนี้นะฮะ ถ้าลุ้นเนี่ย ก็อาจจะตั้งธงไว้ก่อนว่า อย่าหลุด ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก บาทแถวๆนี้ ยี่สิบเอ็ดตีง่ายๆ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด บาทเนี่ยไม่อยากให้หลุดนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด บาท เพราะว่าเป็นหุ้นสไตล์แบบออกแนวแบบจ่อเบรก
อืม
เป็นแนวจ่อเบรกก็ไม่รู้ว่าจะเบรกได้ไหม นะวิ่งมานานแล้ววิ่งมาตั้งแต่สิบห้าบาทเนี่ยตอนนี้ ยี่สิบสองจุดแปด บาทแล้ว นะครับ
ค่ะ
ก็มอง trailing stop ไว้เป็นไปได้ไหมอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด บาทตอนนี้ราคา ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดแปด บาทนะครับก็มองโซนนี้ไว้อยู่นะครับผม
ค่ะ
ติดหุ่นสุดหุ้นซิ่งวอลุ่มวิ่งใครชอบหุ้นจ่อเบรกก็รอลุ้นแล้วกันว่า
อ๋อ เราเบรกเบรกอืม
เบรกได้หรือเปล่า เออเบรกได้หรือเปล่านะครับวันนี้บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ
ค่ะค่ะที่เห็นเนาะ
โอเค
เซฟนักทุนอ่ะไปดู
ครับผม
เอ็กซ์ พี จี อ่าที่พี่เอกบอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นอย่างไรต่อ
มาดูฮะ เอ็กซ์ พีจีนะฮะ
หุ้นซิ่งนะฮะทุนหุ้นซิ่งนะฮะ
หุ้นซิ่งเลย เอ็กซ์ พี จี เดี๋ยวขอดู หน่อยซิว่า
อืม
เช้านี้เพิ่งเข้าเรียกว่า เพิ่งวิ่งขึ้นมาเลย
เข้าเป้า
อ่าเริ่มเริ่มขยับขึ้นมาแล้วเก็บคองอเข่ามาได้สักสองอาทิตย์แล้ว มาลุ้นกันว่าจะปิดแกปตรงนี้ได้หรือไม่นะครับมาลุ้นกันนะ เอ็กซ์ พี จีนี่
เท่าไหร่ฮะ
แกปตรงนี้เนี่ยมีอยู่ที่ โซนโซนที่แถว หนึ่งจุดสองเจ็ด บาท ตอนนี้ราคา หนึ่งจุดสองสอง ก็อีกประมาณสักหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องอีกห้าช่อง นะครับ หนึ่งจุดสองเจ็ด บาท ซูมเอาออกมาไกลๆหน่อยจะเห็นว่า เอ็กซ์ พี จี เนี่ย เป็นหุ้นที่นอนก้นมานาน แล้วเขาก็พยายามที่จะ
ค่ะ
ยก higher low ขึ้นมานะ ผมมองภาพว่าเขาพยายามจะยก higher high higher low ขึ้นมา คราวนี้คำถามก็คือว่า จะยกไปได้ไกลแค่ไหนนี่แหละ <laughs> ตรงนี้แหละที่ต้องรุ้นกันหน่อย เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
เอ็กซ์ พี จี เป็นแนวสไตล์หุ้นที่ลงมาเยอะ แล้วก็ออกแนวแบบเริ่มออกข้างสะสมขึ้นมา มีต้านสำคัญเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะรอภาพชัดๆเนี่ย มีต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก บาท ถ้าไม่ชอบไล่ราคาตรงนี้ ก็อาจจะต้องรอยืน หนึ่งจุดสองหก บาทก่อนก็ได้นะครับ ส่วนมีจุด มีจุดที่ไม่อยากให้หลุดนะครับ ก็คืออยู่แถวแถว โซนราคาตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูให้ว่า หลุดตรงไหนรู้สึกไม่สบายใจ เอาเป็นว่าถ้าหลุดนะครับ ราคา หนึ่งจุดหนึ่งสี่ บาทเนี่ย ก็จะเริ่มไม่สบายใจแล้ว นะถ้าหลุด หนึ่งจุดสี่ บาทก็มันจะซึมเร็วนะครับ เพราะนั้นมองไว้แล้วกันว่า โซนแนวรับที่ไม่อยากให้หลุดคือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะส่วนต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก นะสำหรับตัว เอ็กซ์ พี จี นะหุ้น
ได้ค่ะ ไปดูหุ้นม้าแข่งไหม
โอเค มาแข่งนะพี่มัน
ใช่ใช่หุ้นที่แบบ ตั้งลำอ่ะ พี่ลืมไปเลยหุ้นม้าแข่งของคุณเอก
หุ้นมาแข่งของตะกร้า หุ้นตัวใหญ่ใช่ไหมเซ็ตห้าสิบ
ใช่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  เพราะมีนักทุนฝากถามหุ้นตัวใหญ่เยอะพอสมควรนะฮะ
เดี๋ยวดู
ขอดูนิดหนึ่ง
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวดูซิว่าเปิดไหวไหม วันนี้มันอืด
โอ้ลืมไปว่าเครื่องคุณเอก อ่า น็อกอยู่อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
ๆเออ
อ่า ต้องต้อง ใช้หลายเครื่องเลยตอนนี้อะ โปรแกรมหนักเลยเนาะอืมอืมอ่าไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไร
ครับ
โอเค อ่าสำหรับท่านที่สนใจเรื่องราวของการเทรดแบบ เอ็ม ที ไฟว์ คำถามต่างๆนะฮะ ท่านก็ไปเปิดพอร์ตได้ที่
ครับ
เอ่อบริษัทหลักทรัพย์พายทีม เอ แปด เนาะก็จะมีการสอนการตั้งค่าอะไรต่างๆนะอ่าก็สอบถามรายละเอียดไปที่เบอร์ที่ที่ขึ้นจอเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับผม ครับ
เอ่อเห็นมีคำถาม
ครับ
เอ็ม ที ไฟว์ ท่านสามารถที่จะไปสมัครแล้วก็ถามได้มีการสอน เอ็ม ที ไฟว์ ที่บริษัทหลักทรัพย์พายทีม เอ แปด นะฮะอ่าเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนั่นเองสำหรับ
ครับ
เอ็ม ที ไฟว์ ค่ะ ค่ะอ่ะตอนนี้เองในคะ
พี่พี่ม่อน B บี เจ ซี บี เจ ซี เพิ่งเข้ามาในเรดาร์
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยว
บี เจ ซีเข้ามา
มีการตะโกนบอก
เข้ามาในเรดาร์เมื่อกี้เลยแล้ว
โอ้โอ้ย
อันนี้คือทรง
อ่ะ ไปไป
ทรงสไตล์อย่างนี้เนี่ย ผมว่าหลายคนอาจจะชื่นชอบนะ
เขาเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะตรงเนี้ย
พูดปุ๊บขยับเลยเนี่ย พูดปุ๊บคอขวาแล้วเนี่ย
เอาละลุย
<laughs> ทรง ทรงคือตอนนี้ บี เจ ซี นะครับ วอลลุ่มของเขาเนี่ย กำลังที่จะ เหมือนกำลังจะชนะวอลลุ่มเมื่อวาน แล้วเริ่มมองเห็นคนเริ่มข้อขวามา หุ้นสไตล์แบบเนี้ยเป็นหุ้นนอนก้นเนาะ
สิบห้า
คือมันนอนก้นมา
อืม
มันเป็นสไตล์เหมือน วี แวป Bridge นะครับ ที่ต้นทุนเฉลี่ยเป็นเดือนๆเนี่ยมาจ่อกันเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจับตาดูเลยครับว่า บี เจ ซี เนี่ย จะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหม นะฮะ
ตรงไหนฮะเบรก
ถามว่า เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะ
อุ้ย
อันแรกเลย
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ก็ประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดห้าบาทเนี่ย จับตาดูว่าเขาจะสามารถเบรกขึ้นไปได้เปล่า ตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดสองห้า
อุ้ย
ยี่สิบห้าบาทเนาะ จุดที่ไม่ควรหลุดก็คือโรเนี้ย ยี่สิบสี่จุดสอง บาท เนาะยี่สิบสี่จุดสอง
ค่ะ
บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้กรอบของเขาเนี่ย เรียกว่าไม่ไม่รวยก็ซวยไปเลย <laughs> คือตอนนี้อยู่กันแค่ตรงนี้แล้วนะฮะ ระบบสแกนทรงแบบนี้ขึ้นมาได้นะฮะ ก็หวังว่ามันเกิด lower low ตรงนี้แล้ว อันนี้ higher low ขึ้นมา higher low ขึ้นมา ถ้าเบรก ยี่สิบห้าจุดห้า บาทได้ ก็มารุ้นกันว่า ยี่สิบหก บาทเหล่านี้ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็คิดว่าน่าจะมีคนเรียกแขกแล้วล่ะนะครับจับตาดูวอลุ่มให้ดีแล้วกันสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับหุ้นสไตล์สะสมกำลังนะลองลุ้นกันดูแล้วกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า อันนี้ อันนี้สามารถสะสมได้ใช่ไหมฮะ สไตล์นี้
ตัวนี้ตัวนี้มันก็นอนก้นมานะ ก็พอไหวอยู่แต่อย่างที่บอกไปครับ
ค่ะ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 
ถ้าหลุดโล ยี่สิบสี่จุดสองบาทอาจต้องระมัดระวัง
ยี่สิบสี่ อ่า ลองดูอยู่ข้างล่างนั่นเอง บีเจซี
ครับ
นะฮะทุน
น้องนอนก้นมาทำตัวเพเยอเพเยอตัวเองขึ้นมา
อ่า เป็นหุ้นที่นักทุน เอ่อ สามารถดูได้นะคะ ยังไม่ได้วิ่งปื๊ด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 เหมือนหุ้นซิ่ง วอลลุ่มวิ่ง อันนี้คือใน
อ่ายังไม่เหมือนยังไม่เหมือนอาเซียน ยังไม่เหมือน ซี พี เอฟ อะไรทำนองนี้ ยังแบบนอนอยู่เลย
เอ่อ
เงียบเชียบเลยตอนเนี้ย
อืม
ยังไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่เลย
ค่ะค่ะ เอ่อ ค่ะ เพราะว่าวอลลุ่มประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา อ่า มีคนซื้อไปแล้ว ห้า ล้านหุ้น จากเมื่อวานวอลลุ่มทั้งวันอยู่ที่ สามล้านหกแสนหุ้น หุ้นตัวนี้ไม่ค่อยมีวอลลุ่มเท่าไหร่นะ
ครับ
เพราะว่าเป็นของเจ้าสัวนั่นเองนะทุน อ่ามีใครเอาหุ้นมาปล่อยได้
ครับ
ห้า ล้านหุ้น <laughs> มีการปล่อยได้ ห้า ล้านหุ้น เพราะเป็นหุ้นที่วอลลุ่มน้อยนั่นเองนะ อ่ะ ก็ติดตามในเรื่องราวของ
ครับ
บี เจ ซี ครึ่งชั่วโมงนะคะ มีการเคาะไปแล้ว ห้า ล้านหุ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นหุ้นค้าปลีกฮะ
แล้ว แล้วรู้สึกว่าติดสแกนหุ้นเว็บสองด้วยนะ
อ๋อ อ่า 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 เว็บสอง
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
จบสองต้องที่ยี่สิบห้า
ผมเริ่มเห็นคน
ยี่สิบห้า
ผมเริ่มเห็นมีคนเคาะรัวๆแล้วเนี่ย
ไหน โอ้ย รวมไม่ไหวหรอกเนี่ย บล็อกไว้หนึ่งล้าน ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าหนึ่งล้านหนึ่งแสน
บล็อกไว้เลยนะ
ซื้อไปเดะ ซื้อไปเดะ
อยู่ที่ว่า
บอกไว้ล้านหุ้นล้านหุ้น
อยู่ที่ว่า อยู่ อยู่ที่ว่าเขาจะ เขาจะตรึงได้นานแค่ไหน
ปกติไม่มีไม่มีใครจะมีหุ้นมา offer เป็นล้านหุ้นนะ บี เจ ซี มีใครมาล่อตาล่อใจกรรมการเนี่ย
เนี่ย เนี่ยพี่ม่อน
หืม
ผม zoom in ให้ดูเลย bid offer ข้างหน้าเลย
ค่ะอ่า
ถ้าไอ้สองแถวนี้ warp หายไปนะ
อ่า
เรียบร้อย
อันนี้น่าจะของเขาอะมีใครมีหุ้นเป็นล้านมาวางให้ได้อะของเขาเองอะ
เออ
ของของ
เออ
Market Maker นักทุนเพราะปกติหุ้นตัวนี้เขาไม่ได้มา
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้เป็นสไตล์ตอนนี้เป็นสไตล์
เล่นเป็นล้านหุ้นนะ
bid บาง offer หนานะครับ
ค่ะค่ะ
ใครชอบดู bid offer นะฮะตัวนี้ตอนนี้
อ่า
bid บาง offer หนาอยู่นะครับ
ค่ะเพราะเพราะคนที่ตามหุ้นจะเข้าใจแบบพี่มอสนะตามมาทั้งปีต่างชาติจะรู้เลยเออใครว่าเอาหุ้นมามาวาง
ใครเอาว่ามาวางเนี่ย
offer ได้ขนาดนี้เออเออรายย่อยอย่างเราจะมีหุ้นขนาดนี้มาวางเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะไปทราบว่ามีใครตามไหมฮะที่ผ่านมา บี เจ ซี มีใครติดบ้างต้องถามว่าติดมากกว่าตามนั่นเองนะ
โบกโบกที่ซื้ออยู่เก้าโบกนะครับเชียร์ขายอยู่สองโบกอาเชียร์ถือสามโบกให้
เพราะมีคนถาม
average target price เนี่ยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหกบาท
โอ้โห upside ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห
อันนี้คืออันนี้คือเหล่าเหล่าโดยเฉลี่ยจากสิบสามสิบสี่โบกที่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 ให้ไว้เนี่ยให้ average target price ไว้โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหกจะไปได้ถึงเปล่าไม่รู้แต่ถ้าไปถึงนี่รวยกันยกห้อง
อ่ะก็ bid offer แปลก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 ๆนะฮะอ่าก็ฟัง
เบรกยี่ห้าจุดห้าบาทให้ได้ก่อน
<laughs> นี่
ขวางกันอยู่สองรันเออ
นี่นี่ แบบนี้พี่ชอบนั่งอ่านนะนั่งอ่าน Market Maker เขาจะทำท่ายังไงนักทุนเอาอ่านไปด้วยกันเลย
ทำท่าไหนเนาะ
ตอนนี้อ่า bid เติมมาเก้าแสนแต่ไอช่องล่างนี่มันหายไปครึ่งหนึ่งส่วนไอ
เออ
offer ที่สวยมากล้านสามล้านสี่แต่พอมาข้างล่างนะตอนยี่สิบหกมายี่สิบเจ็ดนี่หลักหมื่นคุณพระทำไมอ่านง่ายอย่างเงี้ย
เออ คุณพระคุณพระแปลกเลยไหมอย่างนี้แปลกเลยนะเนี่ยผมเปิดให้ดูเลยเนี่ยเนี่ยแปลกๆนะแปลกๆนะพี่ว่า
เออ ใช่ใช่เพราะทางฝั่ง offer เนี่ยไอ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 ล่องลงมาห้าห้าช่องล่างอ่ะไม่มีหุ้นมาวางเลยเออเอออะไรอย่างเงี้ยอ่ามันวางไม่เสมออ่ะเป็นยังไงคะนักทุนหุ้นตัวนี้อยู่ล่างนะฮะโซนล่างเป็นหุ้นตัวใหญ่หุ้นค้าปลีก
ครับ อืม ชอบไม่ชอบคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
ชอบไหมชอบไหมหุ้นหุ้นเว็บสองแต่จะจบจะจบสองต้องเบรกยี่ห้าห้าสิบนะนักทุนจบสอง
เออ เออเออเออ
ราคาทุนจบสองจบสองแล้วต้องเป็นอะไรนับสิหนึ่งสองแล้วอะไรอ่าสองก็ต้องเป็นสามนั่นเอง
จบถ้าจบ ถ้าจบถ้าจบสองก็ต้องลุ้นเบรกหัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เบรกหัวหนึ่งโดยธรรมชาติแล้ว
อ้าว แล้ว เขาเขาไม่เรียกว่าเบรกหนึ่งสองแล้วต้องมีเลขอะไรตามท้ายสิคะ
พี่บอลจะบอกว่าวิ่งเว็บสามเลยใช่ไหมจ๊ะ
เอาตามหลักสากลหนึ่งสองสามจะมาหนึ่งสองมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่ได้ หนึ่งบวกสองเป็นอะไรหนึ่งบวกสองเป็นหนึ่ง
อืม
งง
อืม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 
อันนี้พี่พี่คุยกับคุณเอกเรื่อยๆนะทั้งทุนเพราะว่าเครื่องแกแบบว่ามีปัญหาวันนี้ก็เลยคุยกันเรื่องอื่นไปก่อน อ่ะไปเดี๋ยวไปกำนันรออยู่มีคน
ครับ
มาตบให้กันแล้วกัน บี เจ ซี เดี๋ยวกำนัน
ได้เลยครับ
ตัดสินใจให้ว่าเอาไม่เอาหรือเปล่า
บอกฝากบอกกำนันด้วยว่า
อ่าคุณเอกโชว์
ฝากบอกกำนันด้วยว่าขอสูตรสแกนกำนันด้วยนะเดี๋ยวจะเอามาทำเป็น เอ ไอ robot ให้
<laughs> กำนันบอกว่าไม่ต้องหรอกสูตรผมเห็นตามตาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น <laughs> อ่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อ่าขอบคุณค่ะคุณเอก
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ อ่าท่านที่อยากเรียนรู้เรื่องราวของ เอ็ม ที ไฟว์ ท่านก็สามารถไปสมัครเป็นลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์พายนั่นเองทีม เอ แปด นะฮะคุณก็สามารถที่จะถามได้ว่าอ่าสแกนแบบนี้ อ่าอะไรแบบไหนอ่าเข้าใจใช่ไหมฮะสำหรับ เอ็ม ที ไฟว์ อ่ะก็ว่ากันนะฮะใช้หุ้น เอ ไอ ตัวไหนและ พีเด็ดอะไรอะไรเงี้ยอ่าเข้าไปถามได้ในทีม เอ แปด ได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรารอพี่จุ้ยคุณจรณเวชศักดิ์ศรีนั่นเอง